ตีเวนโทมัสสตีเวนโทมัสสตีเวนสตีเวนสตีเวนเอ้ย
พูดว่า ปิดไฟดิ
สตีเวนแป๊บนึงเอาละฮะวันนี้ยินดีต้อนรับกลับมาสู่phasmophobia part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะเจ้าของช่องโดนผมยึดแล้วนะฮะตอนเนี้ย
ใช่แล้วเอาไม่ใช่ เดี๋ยว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอ้ my god เปิดประตู
แกนี่มัน
วันนี้เรากลับมาอยู่ในบ้าน street house
มีคนเอาหนังสือไปยัง
เฮ้ย map นี้เขาเหมือนเขาไม่เคยเล่นอะไปวัดอุณหภูมิกัน map นี้เหมือนเขาไม่เคยเล่นอะ
เออ
ไม่เคย
เฮ้ยด่านแรกที่แกเล่นกับพวกเรา
เรายังไม่เคยทำ
เออจริงด้วย
เวคอนยังไม่ได้ตรวจห้องน้ำกับห้องซักผ้าเลย
เขาไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วยทุกคน
เอา
อะไรไฟสว่างว่าน่าอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
หวังว่าเดี๋ยวเช็คกระดูกแบบ
เดี๋ยวตรวจห้องลงรถก่อนแล้วค่อยลงไปใต้ดินมี Ouija board ไหมยังไม่เคยเจอเลย
วัวจาวัวจา
ไม่มี
วีจีบอร์ด
ไปชั้นสองก่อนว่า
ปุ่มบาดาปัมปุ่มบาดัมปุ่มปุ่มไม่อยู่ชั้นแรกเลยไม่มี
ไม่
ไม่
เพราะว่าอยู่ชั้นสอง
ชั้นสองแล้วล่ะไม่ชั้นสองก็ชั้นใต้ดินอะ
แล้วเราก็จะซ่อนในตู้เว้ย
อืม
ได้กุญแจชั้นใต้ดินมายัง
เอ้ยกุญแจอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไปหยิบก่อน
ได้แล้ว
โอ้โห
เอ้ย
อ้าวเองยังไม่ได้หยิบ
ประตูโง่
ดึงประตูดึง
ปะโท
ไปดูชั้นใต้ดินกัน
แล้วเมื่อกี้เก็บกุญแจอะไรมาวะเนี่ย
เราไม่มี thermo นะ
เขามี
คัทเอาน่าจะอยู่ชั้นใต้
ไม่มี ผีแบบ ผีไม่ยอมปรากฏตัว
เอ
อุณหภูมิไม่ลดเลย
อตกใจ
เงาตัวเองไว้นะ
เฮ้ย
ตกใจคอมเอ้ยโอ้
เสียง Full HD มาก
ไม่มีอ่ะ ตรงนี้ปกติ
ไม่ใช่ไหมงั้นน่าจะอยู่ชั้นบนน่ะไปคัทเอาไม่มีด้วยเหรอคัทเอาอยู่ตรงรถ
ต่อเจริญแล้วคอมมันกลับมากรีดแล้ว
กลับมาคิดคืออะไร
ไปแล้วซื้อคอมใหม่
ไป
มันกรีดเนี่ยได้ยินป่ะ
มันทำเสียงยังไงอะ
แอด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 เงียบเงียบ
มันอยากจะร้องเพลงให้นายฟังอ่ะ
ผีโดนphasmophobia สิง
เสียงเงียบแล้วแต่โอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าเล่นฟาสโมผมนี่กระตุกเหลือเกิน
กระตุกขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหลบลบติดลบติดลบ
ใช่
ห้องนี้เหรอ
อุ๊ยเออสองขีด
ใช่ ติดลบหนัก
อะไร
ติดลบหนักมากติดลบ 0.0.54
ช้าง โอ้โอ้ต่อกูสัมผัสได้ว่าคอมกูใกล้จะระเบิดในไม่ช้าช่วยกูด้วย
ไม่ต้องดึกขนาดนั้น Freezing
ควันออก freezing freezing
จับประตูแป๊บนึง
จากประตู
เดี๋ยวเขาไปเอาของก่อน
จับตรงไหนเนี่ยโหมันจับรัวมากเลยอะหาไม่เจออะ
เดี๋ยว เขาเตรียม
มาอยู่ในห้องด้วยกันหน่อยดิ
อะไรก็เชลฟี่
จับอีกแล้วขยันจับจังเฮ้ย
นี่มันห้องอะไร ห้องเด็กน้อย
แล้วไม่มีรอยนิ้วมือ
เดี๋ยวเอาลำโพงมา
demon แน่
ลำโพงเรียกผี
demon แน่แน่
เดี๋ยวเราออกไปเอาของ
ดี
demon แน่แน
demon แน่ๆ
่
อุ้ยกราฟ
demon แน่
ไม่ Demon ก็ Oni อะ
ออกตัว
โอ้ เจอตัวเด็ดแล้ว แล้วเราจะหนีพ้นเหรอ เอ้ย
เจอแล้ว
เอาไปกางเขนไปเยอะๆเลย ไปไปไปหยิบ
ใครซื้อ tripod มาแล้วมาซื้อกล้องเลย
เดี๋ยวเขาเอา spirit box ไปหนึ่งอัน
ใครซื้อ tripod มาซื้อกล้อง
ใครก็ได้ไปเอาไม้กางเขนไปอีก เอากล้องไปตั้งด้วยเอากล้องไปตั้งด้วย
ว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราเอากล้องไป
ไม่ต้องมีคนหนึ่งอยู่ที่รถไหม
ไม่จำเป็น
เขาละกันคอมเขากระตุกเขาอยู่
เออถ้างั้นอยู่ดูกราฟไป
แค่หันกล้องยัง
โอ้ my god ทูมูเพชร
รู้สึกเลยว่ามันแหลกอะโคตรโคตรโคตรมี epic อะ
ไปกัน เฮ้ยเขาต้องเอาไฟฉายไปแล้ววะ
ตกใจเพราะคอมตัวเองกรีดล้วนๆเลย
ใครก็ได้เอาไม้กางเขนไป
ใครก็ได้เอากล้องมาแทนทีนี้มือเลยเต็ม
ปุ๊บ ไม้กางเขนอีกอันหนึ่งอ่ะหยิบดิ
ไม่ต้องเอาไปอันเดียวก่อนมันคงไม่พังทีเดียวแบบวิเดียวสี่อันหรอก
ไปล่าท้าผี
ผีทาร่า
มันอยู่ชั้นไหนนะข้างบนขวาใช่ไหม
โอ้โห
ขวาบน
ถ้าเราโดนผีหลอกเราจะต้องวิ่งไปทางไหนอะ
กลายเป็นผู้คันนิ่งสิ
เดี๋ยวเขาไปเปิดประตูรอแป๊บนึง
ตู้อยู่ข้างหน้า
มีสองตู้อ่ะ
Give us a sign
เออ เฮ้ยตอบ
behind
มันบอกเอามันบอกอะไรเอาเวเหรอ
มีอันนี้ให้เล่นไหม
ซ่อนในตู้หนึ่งเขาจะได้เขียน
เวทแมร์ดีมอนโอ้โหเราว่า demon แน่ๆเลย
เดี๋ยว
เจอตัวเด็ดแล้วล่ะ
เขาหลบอยู่ใน
เดี๋ยวดูเด็ด
ไม่เข้าในตู้ดิอะไรกัน
อ๋อเดี๋ยวแหละ
ซ่อนทำแมวอะไรออกมา
ซ่อนอยู่
จับไปแล้ว
ติด ติด
เดี๋ยวเขาจะถามมาอีกที
ขอถ่ายประตูเลย
Give us a sign
ติดไหม
Give us a sign
เจอกระดูกวัดเดอร์แมว
สอง อ๋อนี่ไงกระดูกอยู่ในห้องนี้ด้วยเออ
กระดูกหลบอยู่ใต้ผ้าปู
Give us a sign
อ้าวถ่ายไม่ติดเหรอ
Fuck you ไอ้
เฮ้ย
ปิดประตูเสร็จหน้าเลยน่ากลัวมาก
เกรียน เดี๋ยวเขามันเกรียน รอให้มันเขียนหนังสืออะ
ถ้าผีมาเขาจะไปหลบในนี้นะ
ตบในตู้
เดี๋ยวลืมปิดไฟ
เปิดแค่อันเดียวพอจะได้ปิดทัน
ไม่มีออฟ มีโอกาสเป็นแค่สองตัวเท่านั้นแหละ
ไฟมันอยู่สวิตช์ไฟอยู่ในไหน <laughs> รถไฟอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
Demon เฟสแมแต่ละตัวนี้ไม่ epic เลย
ไม่ปิดสักตัวแหละ
Give us a sign
เอ้ย
Give us a sign
ไม่ใช่เวทเพราะไม่มีอะไร
Give us a sign
ไม่เองถามแล้วมันไม่ตอบหรอกมันตอบไปแล้วนี่จะถามอะไรอย่าง
โอ้โอ้โอ้
ไ
ลืม ตัวเลย
ฟดับอะ
กำลังตัดช้อยอยู่
Give us a sign
ว่านายเองรู้หรือเปล่าว่า Give us a sign เป็นคำพูดที่ทำให้มันออกอยากออกมาหักคอเองมากขึ้น อ่ะ
Give us a sign
แล้วมันก็แบบ
Give us a sign
แล้วนายพูดให้ฟัง
หยุดเถอะ เริ่มแหลกแล้วเนี่ย โดนผีแล้ว
โหลดผี
พอเขาพูดคำนี้ที่อะไรมันออกมาตลอดอ่ะ
ไอ้แบบนี้
Give us a sign อะนะ
เขาเล่นได้เก่งมากเลยครับเริ่มเกมมาตอนเนี้ย
แม่ต้องการมีออฟปะ
Give us a sign
ปิดไฟให้หน่อย
ปิด มาเราปิดไฟกัน
สอง
อะไร ก็กดปิดไฟไม่ได้
ไปปิดไฟกัน
เขากดปิดไฟไม่ได้
ก็ไปเพื่อนเขานั่นแหละ
โอเค
ไม่เห็นก้อนอะไรเอ็งย้ายกล้องให้หน่อยได้ไหมใคร ย้ายไปแบบมุมห้องอ่ะ ย้ายเข้าไปตรงใกล้ๆตู้อ่ะ
โดนกัดจะผีจะเดี๋ยวเขาจับประตูไว้ให้เบคอนไม่เป็นไร ไปเลย
ครับสองนิ่งอยู่
ทีมเวิร์ก
เห็นปะ
เฮ้ยใครกดปิดกล้อง หัน
เห็นปะ
ปิดไฟ
ไม่ใช่เข้าไปตรงเอ้ยแป๊บนึง เอ็งหันเอ็งเอาเข้าไปตรงในตู้สิเอ็งจะมายืน
โอ้ดูเขา
กล้องทำไม
มันพยายามจะปิดด้วย แต่เขาไม่ให้ปิด ดูดูดู
แต่เขาเนี่ยเป็นคนปิดไอ้บ้า
ไม่เอ็งขยับเดินไปหลังเตียงอ่ะเอ็งจะยืนตรงนี้ทำแมวอะไร
มันนอนเขาเป็นเพื่อนเขาสิ
เอ็งเข้าไปคนเดียวสิ
เข้าไปดิ เออ แกก็เข้าไปคนเดียว
มันไม่หันหรอก
เขาจับประตูให้เขาจับประตูให้
มีจีซัสอยู่ คือกล้องมุมมันต่ำเอ็งวางบนคอมก็ได้แล้วหันมาบนเตียงอ่ะ
มันพยายามปิดประตูเขาจับประตูให้อยู่
หันมาทางกระจกอ่ะ
มีแล้ว
มี
ไอ้
โคตรลีลาเลยพวกนี้
ไปเร็วไปเร็ว
แกมันมี
ลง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 แล้วอัดเป็นอะไรอะ
เราจะทำ quest เสริมไหม quest เสริมไม่ยากนะ
ทำอะไร ผีหลอก
กันมัน hunt ด้วย crucifix ก็คือต้องให้มัน hunt รอบหนึ่งอะแต่ crucifix จะกันไว้
อ่ะต่อ
ของ
แล้วก็
เอา
เขาทุกอย่าง
โดนหลอก
ต่อเอานี้ไปเลย
เขาดูดิ
เอาอะไร
Spirit Box
ดิ
จะเอามาทำไมมันตอบเราเป็นชาติแล้ว
จับกัน ไม่ เอาไปให้ เอาไปกวนผีให้มันฮันไป
กวนมันคุยกดวีเฉยๆก็ได้
ไอ้ผีตัวนี้มันชอบอยู่ในความมืดปะ
ฮะ
ตอนนี้ให้อยู่ในความมืดปะแม่ไม่ออฟปะ
ไม่ใช่อันนี้มันอ๋อแม่เหรอแม่ใช่
แม่ดิ มันลงทุกอย่างครบแล้วนี่ต่อยเลย
แม่มันชอบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่มืด
เอ้ยมันกระพริบไฟ
ที่มืดที่มืด
ใช่มันชอบมันมีโอกาสตีให้มันอยู่ที่มืด
100%เลยดีกว่า
ไม่ร้อย
ไปไปเดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปต่อ
ไม่ร้อย
นายไปถ่ายเหรอ
อืม
งั้น
เออเดี๋ยว
เราด่าชมรมคนผีโสด
เออ ไปไปไป
เขาไปด่าเขาอยู่ในตู้อะ
แล้วนึงเราเอาจีซัสมาเพิ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปต่อยในตู้เรา
เอา
อัด AFK ทุกคนดูอัด
ปิดประตูให้
AFK อืมไป
มือว่างไหมถือ glow stick ให้หน่อย glow stick กับกล้องอ่ะ
คอมมันยังกรีดไม่เลิกเลยเนี่ยโคตรรำคาญอ่ะเวลาคอมกรีดอ่ะ
ต่อไม่เอา Spirit Box ไปเหรอ
เอาไปทำไมเรากดวีพูดกับมันก็ได้มันก็ได้ยินเหมือนกัน
มันไม่มี โอเคงั้นขอเอาไปก็ได้ เขาไปเขา
ไม่ต้องเอาไปก็ได้มันลอยทิ้งไปเลยอันนั้นมันแค่ใช้ตอบ ตอบ
โอเค
ให้ผีตอบมาทิ้งไปเลยมันเกะกะมากเลย
แล้วอันนี้คืออะไร เนี่ย
กูติฟิกไง
ไม่ใช่อันนี้มันเครื่องวัดเสียง เอาไว้แปะตรงกาวก็ได้แต่ไม่มี
มันไม่มี quest
quest ไม่เคยมีด้วยมั้ง
ไม่เคยมี
เคยบ้า เขาไม่กล้าเข้าคนเดียวเขากลัวเข้าคนเดียวไปแล้วเจอเลย
อุ้ย
มันเข้าไปกี่คนก็ไม่ต่างไอ้ตัวเนี้ยเพราะมัน everyone
เดี๋ยวเขาไปซ่อนในตู้เหรอ เฮ้ยใครไม่มีกล้อง
กราฟนิ่งกราฟนิ่งจัดจัด
พวกแกมีกล้องกันปะ
ไอ้สี่คน
มีเขามีกล้อง มาเชลฟี่กันเถอะ ต่อเลย เชลฟี่ เชลฟี่ เชลฟี่เชลฟี่โอ้โหปิดประตู
เรามีเกมอะไร การมันทันใช่ไหม หนู
นูบ
get เลย I
เก็ตเลย
ดูก่อนนะ
hate you coward fight with me 1v1 again อะ Like auto code อะ I say every time อะ
มันลอยวิ่งเข้า ตู้แล้ว ก่อนแล้วกัน
ฮัลโหล
เอาอยู่
Are you here แม่
มันลอยมีกล้องปิดตู้ ทำไม
Do you think you in darkness สตองเหรอ
ก็พอตัว
ติงตอง
เฮ้ยแม่ฮัลโหลมาช่วยกันรุมด่ามันดิ
เดี๋ยวต้องจับประตูด้วย จับให้อยู่
มันจับอยู่
จับประตูนะแบบเผื่อต่อโดนขังไว้ข้างใน
เฮ้ยแม่
เดี๋ยวต่อโดน ขัง
Don't you dare you amazing นะ you just a one man that die ไปแล้ว
Fuck you just die I hate you so much get out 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 อ่ะ
เข้ามา I hate you get out ชื่ออะไรอาร์ตดูให้หน่อย เราจะปิดไฟข้างนอกทำไมอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ด้วย ช่วยสติลดลง
ทุกคนแบบ
เองอย่าเพิ่งเข้าคู่กันดีเองขยันกันจังเลยเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าเราให้เองเข้าบ้านคนเดียวเลย โมเชสเตอร์มันไม่ได้ใช้อย่างนี้มันเลย
เดี๋ยวเปิด ไม่เดี๋ยวมีประตูสองประตูไว้คอยเปิด
Where are you
เข้ามา
จับประตูไว้อย่าให้มันปิด
ฮัลโหล จับเองจัดเองปิดเนี่ย Where are you
เนี่ยอ๋อ
มันจับอีกแล้ว Where are you
แอดหลุดเหรอ แอดหลุด
เออ Where are you
อาร์ต แล้วใครจะดูให้อ่ะ
Get out เฮ้ยมันเหยียบ
คนหลุดว่า
ถ่ายรูปดิ
ไม่มีรอยเท้าเหรอ
ไม่มีถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายไปเถอะเผื่อติด
ร้องเพลงดีกว่า
ยังไม่จบแป๊บนึง รอให้มัน ฟังไหมมันอาจจะ
Sing a song with me เอ้ย อย่าทิ้งเรา อีเจคอน
เขาชอบแกล้งคนอื่นนะเดี๋ยวโดนนะ
กราฟนิ่งมาก กราฟนิ่งมาก
โดนแล้วไงสองสามรอบแล้วโดนบีบ
ไม่เข้าบ้านคนเดียวรู้จักเปล่าเจ๋ง
เดี๋ยวดูดิมีหลักฐานอะไรบ้าง
อย่าเล่นเดี๋ยวตังค์
ครบหมดแล้ว
ซื้อมาแพง
มีอะไรบ้างนะ
บอดี้บอยทีมเว็บรูมดู
เพราะหมดแล้ว
มี
ขึ้นดิซาว
ม
freezing
เซนเซอร์
ี
freezing temperature
ซาวเซนเซอร์เพราะเราติดเนี่ย
Freezing Spirit Box ไม่มี
speed box แล้วก็
แล้วก็มี
เมื่อกี้มันมีบางสิ่งบางอย่างเลย
กดออก
มันตะกี้ที่ห้าเลยมั้ง
แม่
ไม่ดี
เราต้องให้มันล่าให้ได้มันไม่ยอมอ่ะ
แม่แม่
ต้องปิดไฟเว้ย ต้องปิดไฟถึงจะล่า
ของ ต่ำสติเราเยอะจังเลย
ไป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 ต่อไปอย่าไปกลัว
ว่าทำไม
เอาดูกราฟให้
ไปดิ
ไปสองคนต่อเนี่ยนะ
เฮ้ยอย่า ไปสามคนนี่แหละ โอกาสล่อโอกาสเกิดมันจะได้เยอะๆหน่อย
ไม่จริง
นายไม่มีข้ออ้างที่นายจะอยู่ในรถเบคอนเพราะเราต้องออกไปพร้อมกัน
ใช่ ใช่ โดนด่าคนนี้เลย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
อย่ากลัวดิ
Boy Teen Bedroom
แต่บอกเล่น Imagine แล้วไม่กลัว
ไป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 เร็ว
พอตัว
ไปเร็ว ไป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 
วางทำไมเอายาไปคนละกระบอกก็ดี
พ
แต่อย่าเพิ่งกินนะ
ูดแล้ว เดี๋ยวเขาจะร้องเพลงให้ผีฟัง ผีแบบกดไลค์
กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วย
ต่อขึ้นมาดิ เขาเข้ามาบ้านคนเดียวเนี่ย
ใจเย็นดิอย่ารีบ
นั่นสิรีบบอกมาหน่อย
เหมือนไม่มีรอยนิ้วเท้า
ถ้าพูดแล้วพูดแล้วเอาอยู่ไหนวะ
ฮะ
ถ้าพูดแล้วพูดแล้วเธอจะหายไป โอ้ my god
ไอ้
อ๋อเจ้าเอ้ยรอยเท้าไม่
ไหน
ไม่ทันช้าไปแล้วมันหายไปแล้ว แม่แว
แม่แม่
แม่
เฮ้ย
สี่ขีดเหรอ เอ้ยแม่แม่เอ้ยอย่าเพิ่งเดินหนีกัน
เอ้ยแม่ อย่าเพิ่งเดินหนีกัน
อะไร
MANOI ออกมาเข้าตู้ทำไมออกมา
แม่ มันจับประตูด้วย แม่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 
โอ้ย
เอ้ย อะไรเราควรจะตกใจว่าเราอยู่ในห้องเนี่ย
ไฟกระพริบ เอ้ยล่าป่ะเนี่ย
Where are you ไม่ล่า
ลากแท้
ถ้าพูดแล้วพูดแล้วเธอจะหายไป
Where are you
โอ้ยกดผิด
ลืมดูชื่อแล้ว
ตกใจ
ไปดูชื่อก่อน
อย่าปิดประตูหันหน้านะ
กราฟเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราอะแต่ทำไมเราไม่ล่าหรือใช้ไปแล้วเอ้ยล่าแล้วเหรอเมื่อกี้
เกือบล่ามั้ง
ไม่มันแค่ล็อก
เปล่า เมื่อกี้โดนหลอกเหรอเมื่อกี้มันทำอะไรเรา
ปิดประตูใส่หน้าไง
ก็โดนปิดหลายรอบนะน่าจะ ทำอะไรที่เราไม่รู้ตัว เราต้องทำอะไรอีกเราลืมอ๋อเราลืมชื่อมันสตีเวนโทมัส
ไปไปไป
เนี่ยแหละ
อย่ากินยานะ ไปเลย
เก็บไว้
เรามีที่ซ่อนต่อไม่ต้องกลัว
ไม่ได้กลัวเราเก็บของอยู่
เบคอน
แต่เอาจริงไหมเราว่าเราวิ่งหนีไม่ทัน เพราะระยะทางจากในห้องไปถึงตรงนั้นไกลอยู่นะ
ก็ไม่ต้องเข้าในห้องก็ได้
มันประมาณ 3
ขอบขอบ
Where are you now ลืมบทเพลงเลย
ถ้าเขาพูดแล้วเธอจะหายไป
ผีโผล่มีเวลาให้2 วิหนี
ถ้าพูดแล้วพูดละ
มันชื่ออะไรนะชื่ออะไร สตีเวนโทมัสสตีเวนโทมัสสตีเวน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 
ถ้าพูดแล้วพูดละ ถ้าพูดแล้วพูดแล้วปิดไฟดิ
สตีเวนแป๊บนึงอ้าวมาเปิดอยู่เหรอ
เออปิดไฟผีมันเป็นไหม
ไม่มีเทียนให้เปิดเหรอไม่ข้างนอกไม่ต้องปิดเองปิดข้างนอกทำไมเราปิดข้างในดิ
ข้างในปิดดิ ใครก็ได้ไปปิด
Where are you ฮัลโหลฮัลโหลสตีเวน
โอเค
สตีเวน
โทมัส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 
ปูนรถไฟอ่ะ
ไฟอ่ะ โทมัส เฮ้ย มันมีตู้ในห้อง
ถ้า จะไป
หลบในตู้เฮ้ย โอ้โหเต็มหูเลย
โอ้โอ้โอ้ไฟกระพริบ
แป๊บนึงนะ ไปดูก่อนว่าเมื่อกี้มันขึ้น10
เมื่อกี้มาสปอนต่อหน้าเลยอ่ะ ถ้าเราหน้ายืนตรงนั้นอ่ะโดนหลอก
เป็นเป็นพี่โตอ่ะ
เราเนี่ยแหละโดน
เป็นพี่โต
เป็นกล้ามพี่โตอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เห็นไหม
ใช่ไม่เป็นผู้หญิงไหม
เป็นมนุษย์กล้ามอ่ะ
เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ โอ้ยทำไมเราไม่เข้าไปเกตเด
ผู้หญิง
มันไม่
โรล่า
ไม่แต่ละคนเห็นไหม
ล่าเหรอ
ดูดิ กราฟ
ไม่ถ้าขึ้น10มันจะล่ามันจะปิดประตูขังไว้เลย
ไม่สิบนานกว่านี้ต้อง10นานกว่านี้
crucifix ไม่
เดี๋ยวเขาถ่ายทันไหมเนี่ย
เมื่อกี้มันเลือกที่จะหลอก
คือเมื่อกี้เขาเห็นเป็นพี่ก้ามเลยอะ
พี่ก้าม
เขาถ่ายไม่ทัน
พี่ก้ามเป็นมันๆเลยอะ
ก็เองอยู่ข้างนอกกันเองจะถ่ายทันไหม แถมมันปิดประตูใส่ด้วย
โอ้ยวิเดียว
มันโผล่มาเฮ่ใส่เราไง เฮ้
แต่คือเขาไม่โดนที่เขาเห็นแค่ตัวกับหัวใจเต้น
อย่างเงี้ย
ไปต่อไป
ที่มันพอเราอยู่ในห้องไงมันก็เลยเฮ่ใส่เรา
งั้นต่อเอากล้องไป
เองอยู่ ออกเลยเองไม่คิดจะทำอะไรกันเลยเหรอ
ต่อเอากล้องไปปุ๊บเหลือหนึ่งรูปหนึ่งรูป
เอาเทียนไปจุดไหม
เองไม่ถ่ายรูปดิ
สุดท้าย
สติเขาเท่าไหร่วะ
เราเข้าไปในห้องคนเดียวหลายรอบแล้วเองเอาแต่วิ่งเข้าตู้กันอะ
ไปต่อกินนี้
กินอะไร
ยา
สติเราเจ๋งสุดเลยอะ
ยัดเข้าไปโดบ
ไม่กิน ก็จะให้มันล่าไม่ใช่เหรอก็ต้องสติต่ำๆอะ
ต่อเอาโฟโต้ไป
เองเอาไปถ่ายรูปเองดิ
ไม่มันไม่ทันมันอยู่ข้างใน
เองก็เข้ามาข้างในด้วยสิเองกลัวอะไร
โอเคโอเคโอเคไปด้วยก็ได้
เพราะว่าอีกแกต้องทำคลิปวิดีโอแล้วแกก็ต้องเข้าไปถ่ายสิ
โอเคโอเคโอเค
ทำไมแต่ละคนนี่แบบ
ไปไปไป
ไม่มีพลังจิต
เขาเรียกว่า
พลังจิตมันหนึ่ง
มันไม่ยอมล่าสักทีมันเลยเดี๋ยวจบเนี่ย
ก็วันเกี้มันสองเวแล้วนะกึ่งกึ่งอ่ะถ้าตบหน้าก็ตบไปแล้ว
ถ้าพูดแล้วถ้าพูดแล้ว
อ่ะ
ถ้าพูดแล้วพูด แล้วเธอจะหายไป
Where are you แม่ แม่แม่แม่
ตาดาตาดาตาดา
ไหนแม่ไหนแม่ แม่ แม่ come out covered fight with me one v one one my cousin is want to fight with
เอาเขาไฟมี ไม่
เอาไปไหนเดินออก
you I hate you very much อะ
ดู
you แห่ใส่มีแถมเฮ่ด้วย
แห่ใส่มีแถมด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
เป็นซอมบี้เปล่า
ฮัลโหล I want to jump scare you อะ
<laughs>
สตีเวนโทมัสสตี
โอ้ my god ตายซะไปตายซะไปตายซะ
เวนโทมัส สตีเวนเวน
ส สตีเวนโทมัสสตีเวนโทมัสสตีเวนโทมัสสตีน
สตีเวน เวนเวน
พูดต่อไปพูดต่อไป
สตีเวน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 เวน
สตีเวน
สตีเวนโทมัสโทมัส
Give us a sign
สตีเวนเวน
Give us a sign
สตีเวนเวน มันเหยียบมันเหยียบเรือ
Give us the sign ถ่ายได้ไหม
ไม่ทันไม่ทันเหมือนจะช้า Where are you
Give us the sign Give us the sign
อา
Give us the sign
อาไซสตีเวนโทมัส
ไปดิ แม่มันลอยเขาหายไวด้วยมันที่หายไวสุด
สตีเวนเวน
Give us
ขอไปดู
the sign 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 ไปไหนอะ
ไปตกว่ากราฟขึ้นเท่าไหร่โอ้ my god ไปมาดูสติด้วยกราฟไม่ขึ้นเลย
โอ้ย ปิดประตู
เฮ้ย
ตกใจหมด
มันแค่ ไปค่อนเกียนนะ
เบคอนเกียน
เพื่อเรา
ตกใจหมด <laughs> ไม่ยอมล่าสักทีอะขอร้องเถอะล่า
เราว่าถ้ามันจะล่าเราก็น่าจะตายไปเลยมากกว่า บางทีมันก็ไม่เหยียบ crucifix สติเราต่ำมากอะ
ไปเลยต่อ
มันนิ่งมากเลยนิ่งเงียบมากเลย
เมื่อไหร่มันจะล่าสักทีเนี่ยกี่โมงนะ
ไม่ยอมอะ แต่เรา
อีก4 นาทีอ่ะ
4 ทุ่ม ไปเร็วต่อให้มันล่าสักทีอ่ะเกรียนมันไปเรื่อย
ตายไปเลยก็ได้นะเราเสียหายหลายล้านเลยนะเนี่ยเราเอาของมาเยอะมาก
ๆแล้วเดี๋ยวเขาเข้าไปกันละ Give us the sign หรือว่าเราจะกลับเลยอะ
คนเดียวดิ
Give us the sign แต่ว่า
แม่
มันโอ้ยมันมาแล้วแต่ว่ามันมีไม้กางเขนอยู่นี่ มันน่าจะปุ้งเลย
เออ Where are
ไม่ต้องกลัวหรอก
you?
Give us the sign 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 Give us the sign
เนี่ย มันเขียนอะไรอยู่ไหน Where are you?
Give us the sign
สตีเวนโทมัส
Give us the sign
สตี เวน
Give us the sign
มาหน่อยเข้ามาสิเดินออกมาทำไม
มันตัดไฟเหรอ
Give us the sign
มันตัดไฟ มันเริ่มทำตามนิสัยมันละ
เฮ้ยทำไมต้องหนีเราไปอ่ะเบคอนมาอยู่กับเราดิ
ออกกันเนี่ย ไปเติร์ดไปไง
แค่นี้ต้องไปเปิดทุกคนด้วย
เขาอยู่ตรงไหน
ห้องไหนวะ
ไม่ได้อยู่ห้องใต้ดิน
ห้องลงรถเหรอ
เออ
อืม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 
อืม โอ้ย ดี
เป็นคนอย่างฉันก็
Where are you
เหงามันเลื่อยไป
now?
โอ้โหเสียงแบบน่ากลัว
ฮัลโหลฮัลโหลสตีเวนโทมัสสตีเวน
สตีเวนโทมัส
สตีฟไมครับ สตีเวน
สตีเวนโทมัส ถ้าเกิดเธอพูดถ้าพูดแล้วฉันจะหายไป
สตีเวนไอยูซี พันพัน สตีเวน
หายไป
สตีเวน
ถ้าเกิดฉันพูดแล้วเธอจะหายไป
เราว่าไปเหอะที่มันถือตัวเล่น
ไม่พูดดีกว่า
เล่นตัว
เธอจะบอกรัก เล่นตัวขอร้องเถอะ ไม่ยอม
ไม่ยอมหัน
เออไปดีกว่า
ถ้าหันเคยก็ ไปเถอะ เอ้ยเขียนว่าเป็นแมร์ไปยัง
แป๊บหนึ่ง
เปลี่ยนแล้ว
โอเคเปลี่ยนละ
เราว่าตอนนี้บรรยากาศบ้านเราหลอนกว่าเกมอีกถ้าอยู่ข้างล่างคนเดียวเนี่ย
โอ้ my god
เออ
ต่อถ่ายเอากล้องมาถ่ายเลยแล้วส่งมาให้
ทำไมอะ
phasmophobia in real life
โทรศัพท์เราหายไปไหนกัน
โอ้ my god ถูกด้วย
โอ้ดีกล้อง
ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ทำอะไรอะ
ยาวเกินเสียงอย่างเงี้ย
お前はもう死んでいる。
叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと。